ครึ่งหนึ่ง
บอกแล้วต้องแย่งเล่นตัวเองก่อน
อืม
เฮ้ยเล่นตัวเองมันเจ็บเยอะกว่า
ไม่
ไม่อะ
ว่า
พี่เวลามองหน้ามุกนะพี่คิดว่า ถนนหน้าบ้านพี่น่าจะเล็กกว่าคาง น่าจะยาวน้อยกว่าคางมุก
เออพี่ก็ว่าอย่างนั้นเมื่อวานนี้แทงสนุก
นั่นน่ะ
โอ้โหนึกว่าจะเอาคางไปจิ้มสนุกอ่ะ
นึกว่าแหย่ไข่มดแดง พี่ว่าไม้สนุกนี่มันแหลมแล้วนะ เจอ
เดี๋ยวเจอคางพี่ถัง
โอ้โหอ้าว เฮ้ย
โอ้โห
แต่เจอครั้งน้องมุกนี่มาสนุกยอมแพ้เลย
ไม้สนุกยอมแพ้เลยทีเดียว
ยังไม่เลย
จะพันเลย
ยังไม่เลย
ยอมแพ้เลยทีเดียว
มันพูดเสียงต่ำเลย
นี่มันต้มข่าไก่นี่นะ
ปลาไก่ใช่ไหม
เอาละ
นี่มันต้มข่าไก่
วายวาย
ทำไมต้องขาไก่
ขอคำพี่ต้นมัน